สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคมปี 2025 เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 14 เวลาตี 3 ราโย บาเยกาโนจะพบกับบาเลนเซีย คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 โปรแกรมฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 13 เวลาตี 2:45 โบโลญญาจะพบเครโมเนเซ่ คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ 3 โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 18 เวลาตี 3 เบอร์มิงแฮมจะพบกับวัตฟอร์ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 12 เวลาตี 3:15 นาทีอาโรกาจะพบสปอร์ติ้งบรากา และโปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 14 เวลาเที่ยงคืนเฟเนเบเช่จะพบกาลาตาสราย และซัมซุนสปอร์จะพบกับอารันยาสปอร์นะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ